สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับต้าอีกแล้วนะคะและอาจารย์เก่งรณกรอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องต้า
สวัสดีค่ะ แน่นอนบอกได้เลยว่าครั้งที่แล้วรู้ระยะเวลาแล้วรู้งบประมาณแล้วแล้วต้าเองก็เป็นส่วนหนึ่งแต่มันยังมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่อาจารย์รู้จักเป็นการส่วนตัว
ครับ ใช่ครับผม
บูชาด้วย
คือตัวอาจารย์เองเป็นจิตอาสาปอเต็กตึงด้วยในส่วนตรงนึงนะครับไม่ว่าจะเป็นสาธารณกุศลในเรื่องของการช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากอุบัติเหตุหรือว่าผู้ที่เสียชีวิตบนท้องถนนก็ได้รู้จักกับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่เป็นกลุ่มศิลปินจิตอาสาเหมือนกันเรียกได้ง่ายๆก็คือกลุ่มดารานั่นแหละ
โอ้ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ ใช่แล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทุกคนยอมเป็นพรีเซนเตอร์เพื่อที่จะร่วมสมทบทุน
ค่ะ
หนังสือเล่มนี้เลย
สร้างโรงพยาบาล
ใช่เพื่อที่จะสร้างพอบอกว่าเฮ้ย
ใช่
อาจารย์ทำบุญช่วยหลวงปู่ เสือดำ
ทุกคนจะไม่มีข้อแม้ในเรื่องของ
ใช่ครับ
คือการทำดีจะไม่มีข้อแม้เช่นต้าไปเจอมาคำพูดหนึ่งของของดาราส่วนใหญ่จะเจอแฮชแท็กเลยค่ะ
ครับ ฮะ
ทำดีสร้างภาพทำดีให้เห็นคือทำดีเราสร้างภาพให้เห็นดีกว่าสร้างภาพว่าเป็นคนดี
ใช่ ถูกต้องนะครับ
อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวสปอตโฆษณาหรืออะไรก็ตามเราจะมีดารากลุ่มนี้นะคะที่เป็นหนึ่งในการสมทบทุนสร้างโรงพยาบาลเช่นเดียวกันสำหรับคนธรรมดานะคะถ้าใครสนใจติดต่อยังไงได้คะอาจารย์
เหมือนเดิมครับข้างล่างนี้เลย
ค่ะ
บุญของท่านท่านเป็นผู้สร้างแต่ไม่มีใครสร้างบุญให้ท่านได้นะครับผมและวันนี้ก็คงจะต้องบอกว่าขอลาไปก่อน
ใช่แล้ว ค่ะ ได้เลยขอบคุณอาจารย์มากนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ